เบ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 เมื่อกี้พี่เคสเห็นแม็กเข้าไปห้องน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เคสคิดแผนออกจะมาแกล้งแม็กโดยการทำทุกอย่างตามแม็กทุกอย่างเลย 3คนเรานะ
ฮะ
แม็กจะพูดอะไรจะเดินยังไงจะเดิน1ขาเดิน5 6 9ยังไงเราต้องทำตามหมดเลย
แล้วถ้าแบบพูดเหรอคะ
พูดตามเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้เดี๋ยวรอแม็กออกจากห้องน้ำก่อนนะคะ
โอเคค่ะ นั่นไงนั่นไง
ไปย่างก่อนวะเนี่ยไป
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อ
มึงทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ
ทำอะไร
ทำไร
ทำอะไร
ทำไร
ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ทำไรเนี่ย
เฮ้ยทำตามทำไม
เฮ้ยทำตามทำไม
เฮ้ยทำตามทำไมอ่ะ ไหวป่ะ
ไหวเปล่า อะไรวะ
อะไร
เอ้ยไม่ถ่ายอะไรไม่ถ่าย
เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ย
เออ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ยเอ้ยอย่าเดินตาม
เฮ้ยทำอะไร
เฮ้ยคุณคิดว่ะ
มา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำตามทำไมอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทุกคนอะไรวะนั่น เฮ้ยอย่าพูดตามดิ
จะพูดตามดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยจะทำอะไร
ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ย จะทำตามทำไมล่ะ
เล่นเกมได้ค่ะแวะเล่นเกมด้านนี้ได้นะคะ มาด้วยกันช่วยกันเล่นได้นะคะ แวะเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะเล่นเกมเราก่อนได้เลยค่ะ
ทำอะไร
ทำอะไร
เอาดิ
ทำสิ
ทำตามดิ
ทำสิ
ทำตามดิ
ทำสิ
ทำไหนวะ
ทำได้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยอย่าทำตามดิ
เฮ้ยอย่าทำตามดิ
โอ้ โอ้โห ดูมันดูมัน เฮ้ยไปเต้นดิไปเต้นดิ
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
มาดิ เฮ้ย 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 อย่าตามผม เฮ้ย เอาทำตามดิ เออ ขึ้นแล้วเดี๋ยว ทหารทุกคน มา ท่าขาน เออ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ขาเดียว
เดียว
Brianna and the Gang ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้พวกเรามาถ่ายที่ดรีมเวิลด์ สนุกมากๆเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะไร
อะไร
Let's go. เฮ้ย up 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 เห็นพี่คนเยอะๆแล้ว สวัสดี พวกเรา Brianna and the Gang ไปกดติดตามเด้อ แอน เฮ้ยตามทำไมเนี่ย
ตามทำไมอ่ะ
โอ้ตรงนี้สนุกมากเลยครับผม
ตรงนี้สนุกมากเลยครับผม
สวัสดีครับ มีอะไรกินมั้งเนี่ย อ๋อไม่มีตังค์เลยนี่หว่า หุยแอปเปิ้ล is a big งัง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  แอปเปิ้ลก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอยากกระโดดน้ำจังเลย
กระโดดน้ำจังเลย
ฮะ ปั๊บ ปั๊บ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  เดินไปที่ครับ100 เมตร เราต้องทำตาม ฝึกทหารเลยละกัน นะเพื่อน
ตะวัน
ท่านี้
ตอนนี้
ค้างไว้
ค้างไว้
พุงห้ามติด
พุงห้ามติด
มีใครจะทำอีกไหมครับ
มีใครจะทำอีกไหมครับ
พอแล้วผมเหนื่อย
ผมเหนื่อย
มาตามทำไม
ทำไม
จะมาชมวิว
ชมวิว
ไปละ
ไปละ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ไปละ
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตบอย่างเบาอ่ะ
ตบอย่างเบาอ่ะ
ป้าครับ
ป้าครับ
ขอน้ำ4 ขวดครับ
ขอน้ำ4 ขวดครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเนียน
เฮ้ยอย่าเนียน
เฮ้ยโคตรเนียนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเนียนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ เราออกแล้ว เราจะมีหน้าเดอะแก๊งแล้ว
ขอโทษไม่ทำแล้ว
ไม่เล่าไม่เล่า ไปแล้ว
ไม่เอา
เราออกแล้ว
ไม่
ไม่ทำแล้วไม่ทำงานแล้ว ไม่ทำงานแล้ว กลับไป stream ที่แม็กกินพัทเกมมิ่งดีกว่า ทำงานแล้วไปแล้ว
ตอนนี้แม็กไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปง้อนะ
ใช่
โอเคตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna and the Gang
บ๊ายบาย
เล่นอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่เล่นด้วย มัน easy easy ครับ ลาออกไหมไม่ไหวว่ะ ไม่ชอบอะครับ ลาออกจริงผมลาออกจริง มีตัวทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเรียกแท็กซี่กลับบ้านเลย เดี๋ยวผมให้พ่อมารับ โอ้ เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง